มาพี่เต้ย
มึงไปนั่งฝั่งนู้นดิ
เออใช่นั่งผิดฝั่ง มาสวัสดีสวัสดีกัน
อยากนั่ง
เอาผิดด้านเหรอ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับ
นั่งได้
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราจะมากันทำการทดลองเกี่ยวกับกฎของชาร์ล
ชาชาชา
นะครับนี่คือน้ำร้อนที่เรา ไปเอามานะครับ
สัมผัสได้ครับร้อนครับร้อนร้อน ถูกแล้ว
มาเรามาการเรามาเทก่อนนะครับผมจะอธิบายทีหลังนะครับขอเทก่อน ร้อนว่ะมา เต้ระวังมือที่ไฟอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ร้อน
เออ
มันร้อนแต่เนี่ย
เออเทไปเลยที่ไทยเว้ย
โอ้ควันขึ้นเลยว่ะ
นะครับน้ำร้อนนะครับ
พอแล้วมั้งครับ
พอแล้วครับ <laughs> นะครับเราก็ปิดฝาครับแป๊บนึงนะครับ กฎของชาญได้บอกไว้ว่านะครับ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
กูไม่รู้
กฎ กฎของชาญบอกไว้ว่านะครับ อะไรนะปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมินะครับ
แปรผันตรงกับอุณหภูมินะครับ
นั่นก็คือถ้าเกิดยิ่งอุณหภูมิสูงนะครับปริมาตรของแก๊สก็จะ เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับก็เหมือนนะครับเราใส่น้ำร้อนไปใช่ไหมครับเราก็ทำให้ปริมาตรแก๊สในนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอาต่อไปเราจะมา เทน้ำออกนะครับเพื่อจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เขี้ยวเนี่ย
นะครับ
อะไรคือ
เมื่อเราเทน้ำออกนะครับ เราทำเราจะรอสักพักครับเพื่อให้ไอ อุณหภูมิภายในขวดนั้นเย็นลงครับแล้วมันจะทำให้ ปริมาตรแก๊สในขวดนั้น
ก็เห็นเห็นอยู่
น้อยลงนะครับเนี่ยครับ
โอ้โหยุบเรื่อยๆแล้ว
ทำให้ขวดยุบเลยครับ
โอ้สุดยอด
เป็นไปตามกฎของชาญนะครับที่ว่า ปริมาตร
แปรผันตรงกับอุณหภูมิครับผม
กับอุณหภูมินะครับนี่ครับดูดูดู
ดูไว้ครับดูไว้ครับ
ไอ้ยะ นะครับจบรายการเลยไหม
จบแล้วดิเดี๋ยวไปต่อ
ครับ
เอ็ม เอส
เอส เอสครับสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ